เปลี่ยนชีวิตจากเฮงซวยเป็นโคตรรวยได้ใน 21 วัน เราต้องรู้นิสัยตัวเอง รู้ข้อเสียตัวเองว่าตัวเองมีข้อเสียอะไร ดูคนสำเร็จว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหนและเลียนแบบเขา การจัดตารางชีวิต เราต้องจัดตารางวางแผนตารางชีวิตให้ชัดเจน การลงมือทำเราต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ชีวิตและผลลัพธ์ของเราจะเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือและหลังมืออย่างแน่นอน เปลี่ยนจากชีวิตเฮงซวยเป็นโคตรรวยใน 21 วัน การที่เราอยากจะมีชีวิตที่ดีในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านการเงิน ความรัก หรือด้านอื่นๆ สิ่งที่สำคัญคือการที่กล้าทิ้งนิสัยที่ไม่ดี และเปลี่ยนนิสัยใหม่กับตัวเอง 4 วิธีที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เปลี่ยนชีวิตจากเฮงซวยเป็นโคตรรวยได้ใน 21 วัน ข้อที่ 1 เราต้องรู้นิสัยตัวเอง รู้ข้อเสียตัวเองว่าตัวเองมีข้อเสียอะไร มีนิสัยอะไรที่ไม่ดีที่เราควรจะทิ้ง เราจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้น คิดออกมาให้ละเอียดที่สุดว่ามีนิสัยอะไรที่เราต้องเปลี่ยน ข้อที่ 2 ดูคนสำเร็จว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหนและเลียนแบบเขา ยกตัวอย่างไอดอลเราก็ได้ว่าเขามีนิสัยอะไรที่เราไม่มีแล้วเลียนแบบเขาทำตามเขา การที่เรามีนิสัยมีความคิดและทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบคนสำเร็จผลลัพธ์ในชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ข้อที่ 3 คือการจัดตารางชีวิต เราต้องจัดตารางวางแผนตารางชีวิตให้ชัดเจน ในเมื่อเรารู้แล้วว่านิสัยอะไรที่เราจะต้องลงมือทำใหม่ วางแผนเลยว่าตั้งแต่ตื่นยันนอนเราจะลงมือทำอะไรบ้าง เขียนให้ชัดเจนและลงมือทำตามแผนงานนั้น ข้อที่ 4 คือการลงมือทำเราต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องที่สำคัญต้องทำติดต่อกันเป็นระยะเวลา 21 วัน อะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ถ้าเราทำติดต่อกันทำต่อเนื่องจนเป็นนิสัย 21 วัน มันจะกลายเป็นนิสัยถาวรของเรา เพราะนั้นฝึกฝืนใจตัวเอง ฝึกเอาชนะใจตัวเอง คิดเอาไว้เสมอว่าเรากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิต จากชีวิตเฮงซวยเป็นโคตรรวย เพราะฉะนั้นต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตให้ได้ ทั้ง 4 วิธีนี้ถ้าเราลงมือทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอชีวิตและผลลัพธ์ของเราจะเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือและหลังมืออย่างแน่นอน ผมเคแมนเด็กช่างร้อยล้าน